สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ พบกับเซียงบอยสายล่าอีกเช่นเคยครับ พบกันเช้าวันอาทิตย์วันที่ 28 กันยาครับผม ออกหมายครับ หลังจากฝนตกมาหลายวันครับผม วันนี้มีแดดนิดนึงครับ นี่ครับ มากับคู่ใจตัวสั้นเหมือนเดิมครับ ขึ้นหมายแล้วครับ น้ำขุ่นเล็กน้อยครับ น้ำขุ่นๆ ฝนตกบ่มีแดดหลายมื้อครับ เพิ่งได้ออกหมายครับ ประจำตำแหน่งแล้วครับ ขึ้นปืนผูกเปลเรียบร้อยครับ ไปครับ ติดตามรับชมนำกันครับผม มื้อนี้สิหมานบ่ ไปครับผม ติดตามครับ เงียบครับ นั่งมาเป็นชั่วโมงแล้วครับ เงียบ ไปครับ ย้ายต้นดีกว่าครับ เงียบครับผม เจอกันต้นใหม่ครับ ต้นใหม่ครับ ขึ้นเรียบร้อยครับ น้ำขุ่นเหมือนเดิมครับ น้ำขึ้นอีกหลายเลยครับ ฝนตก ไปนั่งเฝ้ากันต่อครับ เผื่อมีตัวเข้ามาเล่นครับ เงียบอีกเช่นเคยครับ นั่งได้สักพักนึงแล้วครับ ประมาณเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ เงียบครับ ไป ย้ายกันอีกครับ เจอกันต้นหน้าครับ อีกหมายหนึ่งครับ ช่องว่างแหน่เปิดพอดีครับ <laughs> น้ำขุ่น น้ำขุ่นจากฝั่งนั้นดันมาครับ นี่ อย่างดีครับที่มีลม ลมพัดออกเปิดช่องครับ แถวนี้ริมฝั่งครับ ไปครับ นั่งดูครับ เผื่อมีตัวเข้ามาเล่นครับ ไปครับผม ติดตามครับ ไปครับ ย้ายต้นครับ เงียบครับผม โอ้ย หาตัวยากแท้เนาะวันนี้ ไปครับ เจอกันต้นหน้าครับ หมายหน้าครับ อีกหมายหนึ่งครับ ช่องเปิดแค่นี้ครับ ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยครับ มีแต่ขี้จอกครับ ว้าย ไปครับ ไปจอบกันต่อครับ เผื่อมีตัวเข้ามาเล่นครับ เรียบร้อยครับ มองครับ ยาวไปพุ้นเลย เอ้ย ตายแล้ว อุปสรรคเยอะครับเนี่ย ทั้งลมครับ ทั้งลม ทั้งมอง ทั้งน้ำขุ่นครับ โอ้ หาตัวยากครับวันนี้ น้ำเป็นคลื่นเลยครับ ว้าย ลมครับ ยังลมเหมือนเดิมครับ มันก็เที่ยงกว่าแล้วครับ ยังบ่เจอปลาเลยครับมื้อนี้นะ น้ำขุ่นแถมลมอีกต่างหาก นั่งดูอีกสักแป๊บครับ บ่มีก็ค่อยกลับบ้านครับ ลมครับ ลมแรงต้นไม้โยกเลยครับ ปลายิ่งหายากอยู่ แถมลมอีก โอ้ย ไปครับ กลับบ้านกันดีกว่าครับ ไม่เห็นตัวเลย ไม่เจอตัวเลยครับวันนี้ ไปครับ กลับบ้านกันครับผม เย็นดีครับ ลมพัดเย็นดีครับ เสียวชิบหายเลย ลมแรงครับช่วงนี้ โอ้โห ต้นไม้โยกครับ โอ้ อันตรายครับ โอ้โห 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 อันตราย อันตราย ลงดีกว่าครับ บ่ายโมง บ่าย 2 กว่าแล้วครับเนี่ย กลับบ้านกันดีกว่าครับ ลมก็แฮงครับ น้ำก็ขุ่น หาปลา หาตัวยากมากเลยวันนี้ แห้วครับวันนี้ หากินกันเป็นเรื่องปกติครับ มีหมาน มีบ่หมานเป็นเรื่องปกติครับ โอ้ย บรรยากาศอ่างเก็บน้ำครับ หาตัวสั้นนะครับ น้ำขึ้นหลายครับ ท่วมป่าอ้อยเลย ไปครับ กลับบ้านกันครับ คลิปนี้ก็ถือว่าแห้วครับ ไม่ได้ตัวครับ คลิปนี้เซียงบอยสายล่าฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม